สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุลมลัคนาธาตุลมนะธาตุลมก็จะมีชาวราศีกุมภ์ชาวราศีตุลย์ชาวราศีเมถุนนะคะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะดูดวงไปกับกวางคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักความสัมพันธ์ทั่วๆไปนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของเดือนนี้กันนะคะว่ามี energy อะไรขึ้นมาบ้างนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามนะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะแล้วผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยจับไพ่ขึ้นมาแล้วค่ะ energy ของธาตุลมสิบใบ แล้วก็จับไพ่ให้กับ คนที่เข้ามามีบทบาทนะในความสัมพันธ์ของคุณอีกห้าใบ อ่ะเรามาเริ่มดูไพ่กันเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนนี้นะเอ่อตัวธาตุลมเองนะคะช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องราวนะที่เป็นปมดราม่าเข้ามานะคะหมายถึงคุณเจอในความสัมพันธ์ที่ เข้าเข้าออกอะนะชักเข้าชักออกอยู่แบบนี้ค่ะมันเลยทำให้คุณงงกับเขา ว่าเขาอะยังไงกันแน่บางทีเขาก็ดูเหมือนสนใจคุณแต่บางครั้งเขาก็ดูเหมือนไม่สนใจเหมือนเขามีความลับมีลับลมคมในอะไรบางอย่างที่ปกปิดคุณอยู่แต่ว่าที่ผ่านมาคุณก็ตามใจเขาตลอดนะไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะหรือเขาอยากได้อะไรเหมือนคุณเสียสละให้เขาแต่ว่า คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะมันทำให้คุณรู้สึกละอากับคนคนนี้มากอะ่ะมันเหมือนว่าตอนนี้คุณอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองคืออยาก move on แล้วอะถึงจะ move on ได้แบบช้าๆหรือค่อยๆ move แต่คุณก็พยายามที่จะ move เดินหน้าต่อกับตัวเองดีกว่า The Empress อะเป็นไพ่ใบแรกของคุณเลยแล้วก็มีไพ่หกดาบเข้ามา อืมมันเหมือนว่าคุณอยู่ในจุดในความสัมพันธ์ที่มันมันเดินจะเดินหน้าต่อมันก็ไม่ได้อะนะมันมันจะถอยหลังกลับไปมันมันก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้เหมือนกัน คล้ายๆกับว่า คุณอยู่ที่เดิมอะก็ไม่รู้ว่าจะรออะไรนะเวลาจะเดินต่อไปก็ตอนนี้กำลังพยายามที่จะปรับความรู้สึกของตัวเองมากกว่า The Fool เข้ามา เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณตามใจเขาตลอดเวลาเลยไม่ว่าเขาจะกลับมากี่ครั้งนะคะหรือติดต่อคุณมากี่ครั้งอะคุณคุณไม่เคยปริปากนะที่จะ แสดงอาการคือถามเขาตรงๆอะ คุณอาจจะเชื่อมั่นแบบนี้ก็ได้นะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยนะสักวันหนึ่งอะเขาจะได้เห็นจากการกระทำที่คุณแสดงออกนะว่าคุณนั้นอะจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะแต่เหมือนกับว่าธาตุลมตอนนี้คุณเริ่ม มีความคิดอะไรบางอย่างที่พลิกกลับแล้วว่า โอ้มีไพ่ราชาดาบเข้ามานะเริ่มสร้างกำแพงให้กับตัวเองขึ้นหรือเปล่านะธาตุลมอะ รู้สึกว่าพยายามจะห้ามใจตัวเองมากขึ้น มันเหมือนคนคนนี้จะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์อีกนะแต่มันเป็นการกลับมาแล้วก็ออกไปอะค่ะเหมือนคนคนนี้สร้างโลกไว้สองใบนะอาจจะมีคุณอยู่ในอีกมุมนึงนะคะหรือว่าเขามีใครอยู่ในอีกมุมนึงคือก็ตอบไม่ได้หรอกว่าเขามีใครไหมแต่ว่าการกระทำของเขาอะที่คุณเห็นอะมันบ่งบอกว่า เขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวอะ อืม The Strength อัศวินเหรียญเจ็ดเหรียญเข้ามานะคะ มันเหมือนว่าคุณทำได้ทุกอย่างนะในสิ่งที่ที่เขาต้องการหรือคำมั่นสัญญาอะไรอะธาตุลมคุณทำให้เขาได้ทุกอย่างแต่ถ้าสมมติเขาจะทำอะไรให้คุณสักชิ้นสักอันนึงเนี่ยมันเหมือนว่าคุณต้องรอนะแล้วคุณก็อาจจะยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรชัดเจนเลยคุณเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคนนี้เข้ามานะคะ ต้องการผลประโยชน์อะไรจากคุณ มันมาไพ่พร้อมไพ่ผลประโยชน์นะ พร้อมไพ่ของความพ่อพระแม่พระของคุณน่ะนะธาตุลมนะ The Empress เนี่ยแถมมาขึ้นบริบทไพ่เหรียญอัศวินเหรียญเนี่ยเจ็ดเหรียญเนี่ยไพ่ The Strength เนี่ย มันเหมือนเขาจะกลับมาตอนไหนมันมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นมากกว่าว่าณตอนนั้นนะเขาเป็นยังไงนะเขามีใครไหมหรือทุกครั้งที่เขาหายไปนะเขาอาจจะ เอ่อมีความสัมพันธ์ที่เข้ามาหลายๆคนนะเขาอาจจะ ไปคุยนะไปทำความรู้จักกับคนหลายคนแต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนว่าพอเขาจะไปกับอีกทางนึงอ่ะมันเหมือนเขาไปไม่รอดอ่ะนะไปในเวลทางเส้นทางที่เขาไม่รอดพอเขากลับมาเขาก็ยังเห็นคุณอยู่ที่เดิมอ่ะเพื่อรอเขาว่ามันจะเป็นอาการเนี้ยนะธาตุลมนะมีไพ่สิบไม้เท้าเข้ามารู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่า จะให้โอกาสดีไหม การกลับมาครั้งนี้จริงๆอ่ะคุณจะ move on เดินหน้าไปไกลมากกว่านี้ก็ได้นะแต่เวลาที่คุณกำลังเยียวยานะหรือว่ากำลังรักษาความรู้สึกของตัวเองให้เข้มแข็งอ่ะ คือคุณอาจจะยังไม่ทัน move ไปสุดทางเขาก็โผล่มาให้คุณเห็นอีกแล้วว่าแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณนั้นน่ะลังเลอ่ะแล้วก็เริ่มแบบว่าใจอ่อนนะนะ อาการเนี้ยตัวเขาได้ไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขากลัวอะไรเขากลัวความจริงอะไรที่มันจะถูกเปิดเผยขึ้นมาหรือเปล่าในสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะเก้าไม้เท้าคือการบล็อกปกปิดซ่อนเร้นนะคะเรื่องบางอย่างเอาไว้อะที่เกี่ยวกับตัวเขานั่นแหละเห็นไหมอะนะส่วนความรู้สึกของคุณมันเป็นไพ่ ห้าถ้วยอะ จริงๆมีคนเข้ามาหาหาคุณนะ คนใหม่ๆอะมีเข้ามานะคะส่วนความสัมพันธ์เก่าอีกทางนึงอะคุณก็อาจจะยังรู้สึกว่ายัง move on ความรู้สึกไปไม่ค่อยได้น้องก็เลยอาจจะยังไม่ทำให้คุณนั้น กล้าเปิดใจนะคะให้กับคนใหม่ๆไงถ้าคุณจะเปิดใจให้กับคนใหม่ที่เข้ามาตอนนี้คือคุณต้องเคลียร์ energy พลังงานความสัมพันธ์เก่าๆให้ให้หมดก่อนน่ะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ energy เข้ามา โอเคนะ อย่าซีเรียสนะธาตุลมนะตามหน้าไพ่ทุกบริบทที่มันขึ้นมากวางก็อ่านไปตามนั้นน่ะนะมันก็อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างนะในแต่ละเดือนนะคะคละกันไปอะค่ะอ่ะโอเคมาดูซิความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปไปกับกลับไปไปกับกลับเอายังไงกับคุณคะ เอ่อ the fool the fool เนี่ยเคยตามใจตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณตามใจตัวเองบ้างเฮ้อนะอย่าไปตามใจเขาหรือว่าไป support นะถ้าสมมุติว่าคุณเขาได้อะไรบางอย่างจากคุณแล้วเขาหายไปอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องมามองแล้วว่า เราเคยทำดีที่สุดให้เขาแล้วอะเนี่ยตอนนี้มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจำเป็นจะต้องหันกลับมารักตัวเองแล้วก็ support ตัวเองให้มันดีกว่าที่คุณเคย support เขาอะ อืม ขอไพ่ขยายหกดาบหน่อยสิเนี่ยเห็นไหม The Empress เข้ามาหกดาบเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวกวางจะบอกว่าทำไมกวางถึงบอกว่าคุณ support เขาตัวคุณนะได้เป็นไพ่ The Empress คุณเป็นคนอ่อนโยนใจดีเป็นผู้เสียสละเลยอะหกดาบเข้ามาน่ะคุณชอบช่วยเหลือค่ะนะหรือใครก็ตามที่เข้ามาแล้วนะ บีบน้ำตาใส่คุณแหมะแหมะแหมะอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ช่วยอะนะ The Empress เป็นไพ่แบบว่าร่มโพล่มไทรอะค่ะกับบริวารนะที่จะเข้ามารวมถึงความสัมพันธ์นะคะในเรื่องของความรักด้วยอะเนี่ยมันเหมือนว่าเวลาที่เขาไม่มีหนทางที่จะไปไหนเขาก็กลับมาหาคุณแบบนี้ตลอดเลย ขอไพ่ขยายหกดาบสิ หกดาบมาบอกอะไรคะ ธาตุลมหกดาบมาบอกอะไรอ่ะ อ่ามีไพ่สามเหรียญเข้ามาที่ปรึกษาก็เข้ามานะจ๊ะ อืมตอนที่เขาสบายดีเขาไม่เห็นที่จะเข้ามาสนิทกับคุณเลยนะพอตอนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สบาย เนี่ยนะมันเหมือนว่าเขาอยากเห็นคุณเป็นที่ปรึกษานะหรือเข้ามาเพื่อที่จะขอร้องขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะป่วยก็ไปหาหมอค่ะไล่เขาไปหาหมอนะมันจะเป็นอาการเนี้ยขออีกใบสิ มีไพ่อาแปดเหรียญเข้ามาแล้วนะคะชัดเจนมากเลยไพ่ขึ้นมามาพูดถึงในเรื่องของผลประโยชน์เขามองเห็นว่าคุณนะเป็นคนใจดีนะพลังงานรอบๆตัวคุณนะเป็นคนเมตตากรุณามุทิตาจิตอะค่ะ อืมเขาก็คงคิดว่าการเข้ามาหาคุณน่ะนะมัน อ๋อเข้ามามันไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งเลยอะที่คุณจะใจแข็งอะเข้าใจไหมคุณจะปฏิเสธเขาโดยการที่ไม่ช่วยเหลืออะไรเขาอะ ธาตุลมธาตุลมธาตุลมโอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยจับไพ่แนะนำเนาะ อืม อ่ะมาดูไพ่ต่อไปกันก่อนขอไพ่ขยาย The Fool The Fool The Fool เวลาคุณช่วยเหลืออะไรเขาไปเนาะเขาก็พร้อมที่จะเดินออกไปตลอดเลยอะ The Fool อะ คนคนนี้ไม่เคยหยุดที่ใครเลยค่ะ อืม The Fool มาบอกอะไรคะ คุณน่ะต้องสอนบทเรียนให้เขาบ้างแล้วล่ะ นะ The Fool ค่ะ มีไพ่ ราชินีเหรียญเข้ามา อืมอีกใบสิ ขออีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่สิบถ้วยเข้ามา คนคนนี้นะกวางมองว่าเขาเป็นคนที่รักความสุขสบายอะสิบถ้วยเข้ามาราชินีเหรียญเข้ามาแบบเนี้ย The Fool มาคู่กับ The Fool ด้วยในตัวของเขาเหมือนเขายังแบบว่า ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใคร มันเหมือนเขาเขาอยากที่จะหาความน่าตื่นเต้นอีกอะนะจะเป็นอาการเนี้ยนะแต่มันเหมือนว่าเขาอาจจะมองว่าคุณคุณนั้นน่ะดีที่สุดนะในบรรดาที่คนอื่นๆที่เขาไปพบเจอหรือเขาไปรู้จักแต่ในเมื่อเขามองว่าเราดีที่สุดแล้วอะนะมันเหมือนว่าทำไมเขาไม่ยอมหยุดอยู่ที่คุณเนาะ มันเหมือนเขาเขายังไม่พร้อมก็ได้ค่ะไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ตรงนี้แต่มันเหมือนว่าเขาต้องการสีสันในชีวิตอะไรของเขานั่นน่ะมากมายก่ายกองอะค่ะนะประมาณว่าเจอคนที่ดีแล้วนะก็ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปหาคนที่ดีกว่าแทนที่ว่าตัวเขาเองก็น่าจะรักษาความรู้สึกคุณไว้บ้างอะนะ หน้าไพ่มันจะออกมาค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเป็นคนที่ มีทางเดินอะหลายๆทางอะค่ะนะหรือมีทางเลือกเขาพร้อมที่จะออกไปได้ทุกเมื่อเลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขารู้สึกว่า คุณให้ในสิ่งที่เขาได้แล้วอะเข้าใจไหมอะพูดยากเหมือนกันนะ energy แบบเนี้ยเอาจริงเลย เขาเจ้าชู้อะค่ะ มากๆด้วยไม่ใช่เจ้าชู้ธรรมดาด้วยคนคนเนี้ย โอเคนะธาตุลม ขอไพ่ขยายเป็นไพ่ราชาดาบหน่อยสิราชาดาบมาบอกอะไรอะ มีไพ่สามไม้เท้าเข้ามา แล้วก็มีไพ่เดอะมูนเข้ามามีความลับอยากรู้ข้อมูลอยากล่วงรู้อะไรบางอย่างในตัวเขาคุณคิดหลายๆเรื่อง คือบางทีอะคุณก็ไม่อยากที่จะคิดหรอกว่า เขานั้นอะ มีอีกคนนึงคุณอาจจะไม่อยากคิดอย่างเงี้ยแต่การกระทำอะค่ะนะ มันทำให้คุณคิดแบบนั้นก็ได้อะ The Moon เข้ามามันทำให้คุณสงสัยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสามไม้เท้าก็มา The Moon ก็เข้ามาแบบเนี้ย มันเหมือนว่า จุดพีคของเขาอะที่เขาทำอะ มันมันมันส่อไป ไปในทางที่ว่าเขามีตัวจริงไหมเขามีคนอื่นไหมนอกจากคุณแล้วเนี่ยเขามีใครอีกใช่ไหม มันเหมือนเวลาที่จะมาก็อาจจะปลดบล็อกนะอาจจะทักมาหาอะไรประมาณนี้นะหรือเวลาที่เขาจะไปเขาก็ไปดื้อๆเลยอะค่ะโดยที่ไม่มีการล่ำลาอะไรแบบนึกจะมานึกจะไปอะอืมมันทำให้ คุณนั้นประสบปัญหาเกี่ยวกับความรู้สึกนะเข้ามารบกวนในสมาธิหรือเข้ามารบกวนในความรู้สึกกับคุณนะบทเวลาที่คุณใกล้แหละนะใกล้จะไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วแต่ว่าเขาก็โผล่มาทันตลอดเวลาก็ได้อะนะก่อนที่คุณจะไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ เออฉะนั้นคุณก็ต้องมีแรงผลัก นะให้ให้ตัวเอง move on ไปได้ไกลกว่านี้นะคะ คุณ move on เป็นวงกลมหรือเปล่านะถ้าคุณ move on เป็นวงกลมคุณเดินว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 นเนี่ยนะยังไงอะเราก็เดินมาแล้วมาอยู่จุดเดิมอยู่ดีอะฉะนั้นเวลา move on move on เป็นเส้นตรงนะ โอเคนะคะ อ่ะต่อไปซิต่อไปซิขอไพ่ขยายเป็นไพ่สิบไม้เท้าคุณเหนื่อยใจอะไรเนี่ย มันเหมือนกับว่า คุณน่ะนะจะ เอาความเขาเรียกอะไรอะ ปัญหาของคนอื่นมาคิดอยู่ตลอดเวลานะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเขาไม่จำเป็นต้องเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก หนุ่มสาวหรือเป็นคู่รักกันอย่างเดียวนะอาจจะหมายถึง คนรอบตัวคุณนะคะนะอย่างเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยเข้ามาอย่างเงี้ยคุณก็จะมี ให้คุณนั้นน่ะแก้ปัญหาให้เขาอยู่ตลอดเวลา ความทุกข์อะมันจะเกิดขึ้น แบบหลักๆเลยนะคือคนอื่นเอาปัญหามาให้เรา อืมนี่แหละเราจะไปทุกข์เรื่องคนอื่นมากเกินไปทั้งๆที่ตัวคุณอะคุณได้เป็นไพ่ The Empress ตะกี้นะคุณหาความสุขให้กับตัวเองได้นะแต่เป็นเพราะคุณเป็นคนใจดีไงคะ นะก็อาจจะ ชอบช่วยเหลือคนนั้นคนนู้นคนนี้นะสุดท้ายแล้วอะ พอเขาได้บางอย่างจากเราเขาก็หายไปแบบนี้บางทีเราต้องมาตระหนักคิดแล้วว่าต่อไปเนี้ยเวลาเราจะช่วยเหลือใครช่วยให้ถูกคนดีกว่าไหมขอไพ่ขยายสิบไม้เท้าให้คุณหน่อยสิ อ่ามีไพ่เด็กถือดาบเข้ามา รอเวลาเคลียร์อย่างเดียวเลยคุณคุณเริ่มแบบว่า จะเคลียร์ละ นะเริ่มจะอยาก move on อัศวินดาบเข้ามาเหนื่อยสุดๆแล้วตอนนี้ตัวคุณอะสิบไม้เท้าเด็กดาบมาแล้วว่าคุณฝ่าฟันอุปสรรค หรือแบบอดทนมากอะกับกับความสัมพันธ์เนี้ยกับความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายแบบนี้ค่ะแล้วก็มีไพ่อัศวินดาบเข้ามาคุณกำลังจะตัดสินใจ นะ แบบตรงๆแล้วอะต่อไปเนี้ย โอเคนะคะอาจจะเป็นโอกาสที่ยากขึ้นก็ได้นะที่ ที่คุณนั้นอะเอ่อจะให้เขาอะ เขาจะต้องทำอะไรเป็นข้อแลกเปลี่ยนบ้างนะถ้าเขาอยากจะได้โอกาสจากคุณหรืออาจจะเป็นการสอนบทเรียนอะไรก็ไม่รู้ที่คุณอยากจะทำมากๆเลยอะ อัศวินดาบมาแล้วนะคะ อามาดูตัวของเขาได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย เขามีความลับอะไรเขากลัวอะไรเนี่ยเวลา การกระทำของเขาอะการแสดงออกพฤติกรรมของเขาว่าคุณเฝ้าดูพฤติกรรมเขานะ เหมือนเหมือนเวลาที่เขาไม่อยากให้คุณรู้อะไรเงี้ยเขาจะบล็อก เขาจะหายไปเลยค่ะไม่ติดต่อ โอเคค่ะเก้าไม้เท้ามาบอกอะไร อ่ามีไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามาเขาระแวดระวังตัวมากเขาระวังอะไรก็ไม่รู้ว่าใน อ๋อที่ไม่อยากให้คุณรู้อะเจ็ดไม้เท้าอะ เนี่ยสามดาบมาเนี่ยเห็นไหมเก้าไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าแล้วก็สามดาบเข้ามาเหมือนเขาไม่อยากให้คุณรู้บางอย่างสามดาบจะเป็นการคบซ้อนหรือเปล่าเนี่ยไม่อยากพูดเลยในเรื่องของรักซ้อนอุตส่าห์จะทำแยกคลิปให้แต่ไพ่ดันขึ้นมาในลักษณะแบบนี้อีก อืมเหมือนเขามีบางอย่างที่ไม่อยากให้คุณรู้อ่ะ เออ มีบางอย่างที่ปกปิดเนี่ย เจ็ดไม้เท้าสามดาบเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ เฮ้ยเป็นการเรื่องของการคบซ้อนหรือไม่อันนี้นะก็ต้องดูกันต่อไปเนาะขอไพ่ขยายห้าถ้วยความรู้สึกของคุณนะคะ อยู่จุดเดิมมาความรู้สึกอะเหมือนเหมือนจะเดินออกไปได้นั่นแหละแต่แบบว่า พอเวลาเห็นหน้าเขาได้ยินเสียงเขาเนี่ย คุณจะเริ่ม เอาความรู้สึกของตัวเองอะมาอยู่ที่เดิมอะค่ะ โอเคนะ ห้าถ้วยมาบอกอะไรคะ มันมีไพ่ The Chariot เข้ามา รู้สึกเหนื่อยใจหนักใจกับคนคนนี้มากเลย อีกใบสิ มีไพ่พระเข้ามาคุณต้องสวดมนต์มั้งนะหรือ พยายามมองจิตของตัวเองให้มากๆอะนะอย่าส่ง ความรู้สึกของคุณอันมีค่าของคุณนะ ส่งไปให้ใครก็ไม่รู้อะค่ะหลายๆครั้งหลายๆครั้งที่คุณเคยช่วยเหลือเขานะแล้วเขาไม่ได้เห็นตรงนั้นของคุณอะ เอาความรู้สึกที่มีทั้งหมดอะมารักตัวเองเหอะ ไพ่พระมาบอกแล้วบอกว่าทำใจใสๆ ทำใจเย็นๆนะแล้วก็พยายามมองความจริงอะนะมองความเป็นจริงว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรกับคุณนะแล้วถ้าสมมติคุณเอ่อกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนั้นเราต้องมานั่งคิดแล้วว่า เรามีความสุขมากกว่าหรือเรามีความทุกข์มากกว่าเนี่ยคุณก็ต้องเลือกเองไง โอเคนะคะแล้วแต่ความสบายใจของเราเลย อีกใบซี มีไพ่หกไม้เท้าเข้ามาอืมคุณต้องใช้เวลาคุณเป็นคนลืมยาก มันไม่มีอะไรลืมง่ายหรอกอันนี้เข้าใจหกไม้เท้าเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อค่ะนะกับตัวเอง อ๋อในสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนั่นแหละนะความดีงามของคุณเนี่ย จิตใจคุณน่ะนะคิดในแง่ดีมองโลกในแง่ดีถึงจะมีบางคนเข้ามานะแล้วก็มากอบโกยผลประโยชน์จากคุณบ้างก็ตามแต่ให้เชื่อไว้เถอะว่าสิ่งที่คุณเป็นผู้สละเสียสละหรือเป็นผู้ให้เนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะตัวคุณนั้นอ่ะจะเจอคนที่สามารถให้คุณได้แบบนี้บ้างอ่ะ มันเป็นบทเรียนค่ะนะมันเป็นบทเรียนสอนใจอย่าไปโทษโชคชะตาอย่าไปโทษในเรื่องของเวรกรรมนะว่าทำไมเราต้องต้องเจอแบบนี้อ่ะแน่นอนนะทุกคนเกิดมาไม่มีใครมาพร้อมด้วยความสุขสบายนะไม่มีใครมาพร้อมด้วยการเดินทางลาดยางนะโรยด้วยกลีบกุหลาบแบบนี้มันไม่มีหรอกมันก็มี ความทุกข์ความสุขบ้างปนๆกันไปนะก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างมันก็มีความแตกต่างกัน อย่าไปซีเรียสนะ energy ค่อนข้างที่จะแบบว่าธาตุลมก็ต้องขออภัยนะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะโอเคนะ อามาดูตัวเขาบ้างเขาเป็นยังไง Judgment เข้ามา แปดถ้วยเข้ามาเห็นไหม อืมมีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามา เวลาที่เขาจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนเขาเคลียร์ของเขาคนเดียวอะแต่คุณไม่ได้เคลียร์อะไรเลยนะ มันเหมือนว่าตัวเขาอะคล้ายๆแบบว่า เอาสถานการณ์ตรงเนี้ยให้รอดไปก่อนแล้วกันแล้วเขาก็จะหายไปจากความสัมพันธ์เลยค่ะแล้วก็ปล่อยให้คุณยืนงงอยู่ตรงนั้นน่ะว่าคุณทำอะไรผิดทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้เนี่ยห้าไม้เท้าเข้ามา เอ่อปัญหานะคะหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะนะที่ จากเรื่องเล็กอะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะหรือมันมีการสร้างสตอรี่อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าเพื่อที่เขานั้นน่ะจะออกไปแต่มันเป็นการออกไปแบบไม่การออกไปแบบว่า สักพักใหญ่ๆอะประมาณให้เรื่องราวนั้นมันซาลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมีการกลับมาของเขา แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยเข้ามา ไม่รู้เขาเลือกอะไรอยู่หรือเขาคิดอะไรอยู่แสดงว่าคนคนนี้มีคนเข้ามาหาเยอะมากมายเลยอะ แล้วก็มีไพ่สองเหรียญเข้ามาเห็นปะมันเหมือนเขาเลือกที่จะตัดสินใจหรือกำลังกำลังจะตัดสินใจสองเหรียญเนี่ยคือคนที่มีโลกสองใบนะหรืออาจจะมีสามสี่ใบด้วยก็ไม่รู้ อ่ะมาดูซิขอไพ่ขยายสี่เหรียญให้เขาหน่อยสิ อะไรของเขาเนี่ยสี่เอ้ยโทษทีค่ะขอไพ่ขยายสี่ถ้วย มีไพ่สิบเหรียญเข้ามาสิบเหรียญมานะ สี่ถ้วยมาพร้อมสิบเหรียญอ่ามาบอกในเรื่องของการมองหาสิ่งที่ดีที่สุดนะหรือการมองหาในเรื่องของ สิ่งที่เขาตั้งสเปคไว้อะสิบเหรียญมาพร้อมกับโปรไฟล์ดีคนคนนี้น่าจะชอบคนที่โปรไฟล์ดีนะหรือจะว่าเป็นผลประโยชน์ก็ใช่นะเนี่ยอีกใบสิ มีไพ่ Tower เข้ามาโอ้แม่เจ้า ขออีกใบหนึ่งสิ มันเหมือนตอนนี้เขายังไม่ได้จริงจังกับใครเท่าไหร่นะ ขออีกใบจริงๆอะตัวเขาว่าเจอคนที่ดีแล้วนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะกุมตุลเมถุนแต่เขาไม่รู้จักรักษาไว้นะคะหรืออาจจะแบบว่า เหมือนเอาความคิดของตัวเองมาเป็นแกนกลางศูนย์กลางของจักรวาลอย่างเงี้ยนะว่าโอเคเห็นคุณดีแล้วดีสำหรับเขาตอนเนี้ย มันเหมือนว่าเขาเขาอยากได้อะไรกว่าขึ้นไปอะตามหาสิ่งที่มันมีกว่าเติมท้ายอะเติมท้ายของคำว่าดีอะมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ขออีกใบสิ มีไพ่โอ้โหราชินีไม้เท้าเข้ามาเขาใช้เสน่ห์ของตัวเองไปในทางที่ นะประมาณว่าเขาเลือกได้อะไรประมาณนี้ซึ่งคุณเองคุณก็เลือกได้เหมือนกันจริงกุมตุลเมถุน แต่คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะชำนาญการนะหรือว่ามีประสบการณ์ในการที่จะทำให้คนนั้นเข้ามาตกหลุมรัก นะเขามากมายแต่ก็ยังไม่เห็นเขาจะพึงพอใจเลยในขณะที่เขาก็สามารถทำให้ใครสักคนมาหลุมรักเขาได้นะแม้กระทั่งคนดีๆอย่างคุณก็ตามที่มาตกหลุมรักเขาอะ โอเคนะคะ มันเหมือนว่าคนคนนี้ไม่พร้อมไม่พร้อมรับผิดชอบเนาะในเรื่องของความรัก เขายังไม่พร้อมมีความรักเลยอะค่ะเอาจริงๆนะตามนั้นเลยอะ อืมเขามีรักแท้ถ้าวันใดก็ตามที่เขามีรักแท้จริงๆอะเขาจะดูแลไม่ได้นะ เหมือนคุณเนี้ยคุณ อยากให้รักแท้กับเขาทำไมมันไม่เป็นเขาทำไมเขาถึงแบบว่า ทำไมเขาถึงเอาความคิดของตัวเองมาเป็นแกนกลางของโลก แล้วก็ตัดสินทุกคนด้วยทัศนทัศนคติของตัวเขาเองอะนะและสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยเขามองเขามองเห็นไหมเขามองในสิ่งที่คุณเสียสละให้ไหมอันนี้ถ้าลมถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะหรือว่าใครมีปัญหาแบบนี้ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้คือการมองความจริงแล้ว นะคะ โอเคนะก่อนที่เราจะรักใครนะก็อย่าลืมว่าคนคนนั้นน่ะจะต้องรักเราเท่ากับที่เรารักตัวเองด้วยอะนะฉะนั้นเราจะแบ่งความสุขของเราแบ่งสิ่งดีๆหวังดีกับใครสักคนนะคือคนนั้นน่ะต้องเห็นค่าในสิ่งที่เราให้อ่ะ ฝากไว้ตรงนี้นะธาตุลมนะจ๊ะขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อยห้าใบ มีไพ่สองถ้วยเข้ามาเดี๋ยวจะมีคนดีๆเข้ามาแหละไพ่บอกสองถ้วยเข้ามานะเพียงแค่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนศีลที่เสมอกับคุณแค่นั้นเอง อย่าไปคิดมากค่ะ นะความรักหนึ่งถ้วยเข้ามาแต่คุณต้องเปิดใจยอมรับคนใหม่ๆเข้ามาบางคนมีคนใหม่ๆเข้ามาประมาณว่าคนที่เข้ามาคุณก็ไม่ชอบ คนที่ไม่ชอบเขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ยคนที่ชอบเขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ มีไพ่ justice เข้ามาเลือกสิ่งที่ยุติธรรมกับคุณเลือกคนที่เขารักคุณน่ะ อืม อีกใบซิ มีไพ่ห้าดาบเข้ามานะคะ คุณนะต้องทำเพื่อตัวเองแล้วล่ะนะ เลิกเสียสละให้คนอื่นได้แล้ว เสียสละ การที่คุณจะเสียสละให้ใครเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่ามันคุ้มค่าไหมนะ กับการที่คุณจะเสียสละให้คนคนหนึ่งไป ทุกคนก็ต้องการความรักดีๆทั้งนั้นแหละนะคะ ขออีกใบหนึ่ง มีไพ่หกเหรียญเข้ามา คุณจะได้รับความรักดีๆนะ แต่คุณต้องเปิดใจอะไพ่บอกแบบเนี้ยไพ่บอกคุณต้องเปิดใจ move on ตัวเองด้วยนะกล้าที่รวบรวมความกล้าค่ะ ที่จะเดินจุดเนี้ยนะไปข้างหน้าไม่ต้องกลัวค่ะว่าระยะทางข้างหน้าคุณจะต้องเจออะไร แต่ตอนเนี้ยคุณจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนไหมเนี่ยคุณถึงจะเจอคนคนนั้นนะ ไม่แน่นะ ถ้าคุณกล้าๆเดินไปหน่อยนะ คุณอาจจะไปเจอเขาเนี่ย อยู่ปลายทางก็ได้นะ อืม มีใครบางคนน่ะอยากจะเข้ามา support คุณ อยากจะเสียสละบางอย่างให้คุณ เขาจะเป็นเหมือนกับคุณน่ะ ที่คุณเคยเสียสละให้กับความรักนะคะ ฉะนั้นสู้ๆนะธาตุลมผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน เอาความรู้สึกตรงนี้ก่อนนะ อนาคต เอ่อ จะเป็นยังไงนะ มันอีกเรื่องนึงอะแต่ปัจจุบันตอนเนี้ย ตอนเนี้ย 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 ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันต้องผ่านไปก่อนไหม โอเคนะคะธาตุลมขอบคุณมากๆนะที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ